อืม มันคืออะไรครับ
อีกเมนูหนึ่งเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเนาะ ต้มแตงกวานี่แตงกวาหั่นแล้วเนาะหั่นประมาณชิ้นประมาณนี้ เล็กเกินนี่ต่อไปหมูสับนี่หมูสับอะไรใส่เอามาปรุงก่อน ใส่ซีอิ๊วขาว
ปรุงรสนิดนึง
ผงปรุงรสนิดหน่อย
มัก
หมักหมูเนาะ หมูใช้ผงปรุงรส
นี่มันมีกระดูก
อันนี้ต้มแบบง่ายๆ ตามอุปกรณ์ที่มีเนาะ <laughs> มีแตงกวา ยายก็ไม่รู้ทำอะไรนี่ต้มให้เด็กๆเลยผัดก็ทำไปละ นี่เราก็ต้มน้ำ ตั้งไฟละเนาะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย
มีแต่
นิดนึง พอละ เพราะว่าเราต้มไม่เยอะเนาะเราต้มไม่เยอะเราต้มนิดเดียว ลดหลั่นไปตามปริมาณอันนี้เราก็รอน้ำเดือด
ใส่พริกไทยให้หน่อยเอา มักแน่หน่อย
ปึ๊บ
ใส่พริกไทยนิดนึง
ใส่พริกไทยนิดนึง
ใส่เยอะไม่ได้
ใส่เยอะเดี๋ยวเด็กจะโวย <laughs> ใส่ก็จะได้หอมๆนิดนึง ก็ฝึกให้เด็กกิน เริ่มกินเผ็ดเนาะนิดๆหน่อยๆ นี่ร้อย นี่น้ำหมูหูแล้วเดือดปุดๆเลย แล้วก็ใส่ หมูสับสับสับที่เราหมักไว้แล้วปรุง ปึ๊บ มันหนัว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  ปึ๊บ ล้างหมดถ้วย เราก็ต้มต่อต้มจนหมูสุกนะแล้วก็ใส่เดี๋ยวเราก็ใส่แตงกวา ต้มน้ำเดือดน้ำเดือดอีกรอบนึงเราก็ใส่แตงกวาแล้วเนาะ เพราะว่าแตงกวานี่ก็ ค่อนข้างสุกยากอยู่เหมือนกัน ต้มตรงแตงกวาใส ใส่แตงกวาลงไป เอาหมูใส่แล้วน้ำเดือดแล้วก็แตงกวาลงเลยเนาะ นี่นะ แล้วก็ต้มแตงกวา ต้มเปิดน้ำเดือดต้มไปจนแตงกวาสุกเนาะแตงกวาน้ำใสละ ผิวจะเขียวใสเนาะสังเกตง่ายๆนี่แตงสุกแล้วเนาะนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ใสละเขียวเขียวใสๆละเนาะ สุกแล้ว ปิดไฟเลยมาบ แล้วเราก็โรย ผักขึ้นช่ายเนาะผักขึ้นช่าย กับต้นหอม ใส่ผักชีด้วยก็ได้ เด็กๆบ้านนี้ทานได้เนาะ นี่โรยลงไปหน้าเรียบร้อยหน้าตา สวย นี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วต้มแตงกวาหมูสับเนาะ นี่โรยผักขึ้นช่ายข้างหน้าจะได้หอม ฉุยแบบนี้เนาะ น่ากินเลยนี่ก็เป็นเมนูที่เราทำทานนี่ของเด็กๆเนาะเด็กผู้ใหญ่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ง่ายๆมีน้ำซุปสดโอ๊ย พูดผิดเห็นแล้ว <laughs> นะอันนี้ก็ลองทำกันดูง่ายๆค่ะแตงกวาสุกเขียวใสแบบนี้ละ ทานได้เนาะ ติดตามอาหารที่เราทำทานทุกวันทำอะไรบ้างทำจริงกินจริงเนาะเป็นการดำเนินชีวิตในประจำวันของเราอย่างนี้แหละ เนาะเผื่อใครอยากลองทำดูว่าสูตรยายนอมนี่อร่อยจริงไหมก็ลองดูนะคะ อาหารเหนือครัวยายนอมจ้า